ครับสวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับเช้านี้พามาดูลำธารน้ำตกนะครับ ที่สรรสร้างโดย ทีมงานกระผมเองนะครับผม นี่ก็คือน้ำตกหรือว่าฝาย ชะลอน้ำเล็กๆในไร่นะครับ สร้างขึ้นเพื่อ วัตถุประสงค์คือเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นนะครับแม่น้ำมันไหลออกไป ไวเกินไปนะครับตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อย เช้านี้ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็อย่าง ที่เห็นในภาพเลยครับ ว่าก็ได้ยินเสียงธรรมชาติสายธารน้ำไหลก็ ถูกออกถูกใจผมแล้วครับคนอื่นถูกใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม พาชมดูคร่าวๆนะครับเมื่อกี้ก็แอบมีปลาว่ายน้ำสวนขึ้นไปนะครับ ก็มีลูกปลาดุกปลาช่อนหลักๆนะครับ นี่ครับ ก็หลักโครงสร้างหลักๆก็จะเป็นหินนะครับไม้กระดุงกระดานที่ผมมีในไร่แล้วก็ไอ้ที่แผงข้างหลังเป็นเสาเนี่ยเป็นเสาพริกไทยนี่ซื้อมานะครับต้นละประมาณสองร้อยบาทนะครับมากันไว้กันกันในการพังลงมาด้านหลัง แล้วก็เก็บหิน อ่ามาจาก ข้างทางบ้างเพื่อนบ้านบ้างนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ในไร่ในสวนนะครับ ก็ได้ธรรมชาติอย่างที่เห็นนะครับ อ่า ครับผมอ่าเดี๋ยวให้ฟังเสียงธรรมชาติสักพักหนึ่ง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับผม ถูกใจ ก็มาแวะมาชมมาหาก็ได้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ฝากไว้กับลำธารน้ำตกในไร่อภิรัชต์ และธรรมชาติ สวัสดีครับ